สรุปผลการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณ 2565 ของ กสร.ตำบลท่าสะบ้า โดยมีนายการัณย์ หวมเกิด เป็นครู กศน.ตำบลท่าสะบ้า การนำกระจูดมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์จักสาน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ชาวบ้านในหมู่บ้านสนใจ จึงได้นำวิทยากรมาให้ความรู้ในการทำจักสาน การทำขนมช่อผกากรอง การทำสาคูมะพร้าวอ่อนในกิจกรรม กศน.สร้างสุข การทำผ้ามัดย้อม การถักหมวกไหมพรมวินเทจ
ไม่ เอาใส่แว่นก่อนนะวะ
การทำขนมชั้นแฟนตาซี การพบกลุ่มของนักศึกษา กศน.ตำบลท่าสะบ้า จะมาพบกลุ่มกันในวันพุธกับวันศุกร์ของทุกสัปดาห์ การแข่งขันกีฬา กศน.เกม ณ สนามเทศบาลนครตรัง กิจกรรมวันเด็กแห่งชาติ นักศึกษากศน.ตำบลท่าสะบ้า ได้เข้าร่วมกับอบต.ตำบลท่าสะบ้า ได้จัดกิจกรรมให้เด็กๆในพื้นที่ สำหรับวันนี้ กศน.ตำบลท่าสะบ้า ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณครับ